โอเค สั่งของมาเป็นกระเป๋ากับกระจกมอไซค์กระจกรถยนต์กระจกรถไฟฟ้าเอ้ยไม่ใช่กระจกรถยนต์กระจกจักรยาน สั่งมา2ชุดห่อมาอย่างดีกระจก ดูกระจกก่อนแล้วกัน ส่วนกระเป๋าไว้ที่หลัง
ของมันมาพร้อมกันเลย
สั่งมา2อัน
เจ้าเดียว
เจ้าเดียวกัน มันก็ไม่ได้ยาวนะแม่
อ๋อ
เนี่ยมันไม่ได้ยาวมาก
โอเคโอเค
เนี่ยมันก็โอเคเลยนะมันไม่ได้ยาวมาก
เอามาเลยเดี๋ยวพ่อใส่
เอาไปให้พ่อเอาไปให้ของแม่ชุดหนึ่งเดี๋ยวของปายชุดหนึ่ง อุ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ด้วยสำคัญยางเนี่ยยางนี้ห้ามหายนะสำคัญ
มีกี่อันอ่ะ
มันมีระวังมันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้
อ่า
เดี๋ยวแม่ดูอีกทีว่ามันครบไหม
นี่มันมีสองอันอันนั้นมีอันนี้
คือมันจะมีหนึ่งอันน่ะมันจะมี2วงวงเล็กวงใหญ่
เนี่ยสองอันเหรอ
มันเอาดูก่อนว่ามีวงเล็กวงใหญ่ครบไหม ไม่ดูเลยปล่อยเขา <laughs> ของเก่ามีอะไรค้างไหมไม่มี
พอทำไฟท้ายให้ เออเอาไปเล่นนะลูกอ่ะ แม่พาไปเล่นเลย
ก็คือนี่มันมีอันเล็กมาให้ด้วยอย่างละเส้น ข้างละเส้นอันนี้ก็มีอันใหญ่อยู่ในตัวแล้วอันหนึ่ง ก็แปลว่าเมื่อกี้มีอยู่ บับเบิ้ลไปไหนแล้วอันหนึ่งอันเมื่อกี้
อะไร
แมวไปได้เลยบับเบิ้ลเมื่อกี้
นี่ไง
ไม่ใช่ของปลา
อันไหนอันที่
มันมีอีกอันนึงอ่ะมันมี2อันใช่ไหม
ก็ปลาเพิ่งถอนนู่นไงหล่นอยู่นู่นไม่ใช่นู่นอ่ะ นี่ข้างหลัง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 นู่น
ไม่ใช่ ไม่มีละไอตัวยางอ่ะไม่มีในนี้ ไม่หรอกไม่ใช้เนี่ยแล้วกันนะ กระเป๋าต่อไปกระเป๋า โอ้โห ถือว่าใหญ่มาก อันนี้ไม่ถึงขั้น gaming โน้ตบุ๊กนะแบบโน้ตบุ๊กทำงานก็พอ จะมีช่องนี้ อันนี้ไม่มีช่องนี้ ไม่มีซิป ก็คือล้วงเอา ช่องนี้เป็นตัวป๊อแปะ ตัวดึง ช่องนี้เป็นถุงซิป ฮะ เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่อย่างลึกๆ มันไม่ใช่แบบลึกๆ มันแบบเป็นไอ้นี่ แค่นี้ ก็คือเหมาะกับพวกสายชาร์จเอ่ย อะไรเอ่ย โอเค ช่องต่อมา ด้านหลังมีอะไรไหม ด้านหลังเป็นอันใหญ่ อันนี้เหมาะใส่พวกสมุดโน้ต ถุงหูหิ้ว โอ้โห คือในถุงหูหิ้วนี่ก็จะมีช่องใส่อีกนะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ด้วยก็คือข้างหนึ่งอะแต่ละข้างก็จะมีรูหูหิ้ว อึ๊บ โอเค อันนี้มีกำมะหยี่ไว้กันรอยเอ่ยอะไรเอ่ย ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใส่โน้ตบุ๊กอันใหญ่ได้แต่คงไม่ถึงขั้น gaming โน้ตบุ๊ก โดยรวมคือโอเคเลยครับ โอเค เซตนี้จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ